ใครมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งานอยู่วันนี้นุชมีมาให้ 2 คันสวยๆเลย ราคาต่างกันแค่ 10,000 บาท และไมล์ต่างกันแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญ 2 คันนี้นะคะ ปรับราคาลงคันละ 50,000 บาทเลยใครซื้อในคลิปนี้ เอาไปเลยส่วนลดคันละ 50,000 และประกันเครื่องเกียร์ไป 20,000 บาท สนใจคันไหนสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ มาแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวกอัลติสนะคะ วันนี้นุชมีอัปเดตรถที่มีอยู่ในสต็อกนะคะ แล้วก็ 2 คันนี้ที่นุชคัดมาให้แล้วนะคะ รับรองได้ไปคุ้มกันแน่นอนเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นสาวกอัลติสหรือว่ามองหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ 2 คันสวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ ทั้ง 2 คันเลยนะคะราคารถจากหน้าป้ายไปคันละ 50,000 บาทนะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยเดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดนะคะ ว่าคันนี้น่าใช้งานขนาดไหนบ้าง เรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดคันแรกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ทะเบียน 7กไก่มม1542 คันนี้เลย ตัวนี้ได้เป็นโฉม minor change แล้วนะคะ 1.6G ปี 2018 ราคา 429,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ 7,200 บาทเท่านั้น ไมล์ใช้งานคันนี้อยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะพี่คะ ใครที่มองหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ ที่คัดเกรดคัดคุณภาพแล้วและที่สำคัญไมล์น้อย แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นนะมาพร้อมตัวกระจังหน้าโครเมียมอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ กันชนอยู่สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector เลยโคมไฟใสกริ้งสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน สันเหลี่ยมฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยนะคะ รอยเว้าต่างๆ รอยเหลี่ยมนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ เดิมโรงงานเลยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน ไมล์ใช้งาน 97,000 โลเท่านั้นเองนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาหานุชได้เลยนะคะ โป่งซุ้มล้อนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยได้เป็นแม็กสี two-tone แบบนี้สวยๆ เดิมๆ โรงงานขอบ 16 ดอกยางคันนี้นะคะ ได้ดอกยางปี 2022 ไปแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัด กระจกรอบคันคันนี้ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าด้วยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ ได้คุมโทนสี two-tone เลยนะคะ สีเบจดำนั่นเองนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ และก็หน้าจอเดิมโรงงานด้วยสวยๆ ระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้เลย ภายในคุมโทนด้วยสีเบจหรือว่าสีดำนะเป็นสี two-tone สวยๆนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพเดิม ตัวรถคันนี้ไม่มีช้ำเลยนะคะ พี่เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางเลย ข้อดีของรถหน่วยงาน เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานหรือว่า 10,000 โลนั่นเองนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่ 97,000 กิโล ไมล์เดิมโรงงานด้วยนะคะ สามารถตรวจสอบที่อยู่ ของรถคันนี้ได้เลยนะคะ สวยๆ โครงสร้างหลักเดิมนะคะ แล้วก็ตัวกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถได้เป็นเบาะสีเบจนะคะกว้างๆนั่งสะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแออัดแน่นอน ซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอัพเห็นได้ชัดแบบนี้เลยตัวรถสวยๆเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลย กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะคันนี้สวยเดิมค่ะ แล้วก็มาพร้อมแอร์แบ็กมีมาให้ทั้งหมด 7 ใบด้วยนะคะ ด้านหลังได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ สวยๆสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดแบบนี้นะตาสัญลักษณ์โคราออติส 1.6G อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง รับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะเดี๋ยวนุชเปิดให้ดูนิดนึง ด้านหลังเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ พี่ไม่มีประวัติชนท้ายมาแน่นอนนะ หัวนงหัวน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะ รอยเมคอัพหรือว่ารอยซีลซิลิโคนนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ด้วยนะกับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 ไมล์ 97,000 โลเท่านั้นเลยนะคะ ได้เป็นโฉม Minor Change ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะ ภายในสวยๆ กว้างๆแบบนี้นะ ไม่มีช้ำเลยเบาะหนังเนี่ยนะไม่มีช้ำไม่มีชำรุดสภาพสมบูรณ์จากโรงงานด้วยนะคะ เสาบีนะคะทั้งสองฝั่งนะคะ สภาพสมบูรณ์เลย หัวน็อตนะคะ หรือว่าแผ่นเพจเนี่ยมีมาให้เห็นแบบนี้ด้วย แผ่นเพจวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถด้วยนะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะกับ VR Toyota Altis นะคะ ขออภัยทีค่ะ Altis 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ทะเบียนนี้เลย ไมล์ใช้งานอยู่ที่นะคะ 97,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ คันนี้ราคา 429,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่แค่ 7,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ และมาคันที่ 2 เลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 419,000 บาท ได้เป็นโฉม Minor Change เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ 1.6G ปี 18 ไมล์ใช้งาน 110,000 โล ราคาต่างกันแค่ 10,000 และไมล์ต่างกันแค่หมื่นโลเท่านั้นนะคะ ได้สภาพสวยเดิมเหมือนกันเลย มาดูแค่ทะเบียนจบเลยนะคะ โครงสร้างบอดี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ พี่ต่างกันแค่เลขไมล์และทะเบียนเท่านั้นเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจทะเบียนคันไหนนะคะ สามารถสอบถามมาได้ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้านะคะ เป็น multi reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ กระจังด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์สีโครเมียมกันชนเดิมโรงงานสวยๆ สันเหลี่ยมรอยฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสะกิดหิน หรือว่าโดนเปลี่ยนมาสีเดิมโรงงานรอบคันสวยๆ แบบนี้ด้วยนะคะไมล์ใช้งาน 110,000 โลเท่านั้น เป็นรถมือเดียวด้วยประวัติศูนย์เลย รถหน่วยงานเช่นเดียวกันนะคะกระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ part เดิมโรงงานรอบคันสวยๆ แบบนี้นะคะ ภายในคุมโทนสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ไมล์ใช้งานเดิมโรงงาน 110,000 โล หน้าจอเดิมโรงงานนะคะ เป็นคลาสสิกเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้คอนโซลอยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบคันไหนชอบทะเบียนไหนหรือว่าสภาพรถคันไหนนะคะ มาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะกระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยๆ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลย และก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้ 2.79 บาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่ขาภายในสวยๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยสภาพไม่มีช้ำสวยเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชำรุดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตูรอยเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพเดิมด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะคันนี้ ยังว่างอยู่นะคะแม็กขอบ 16 นะคะยางปี 22 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ ไฟท้ายนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ เห็นได้ชัดเลย สันเหลี่ยมด้านหลังนะคะ คมๆนี่นะคะ รอยเว้าต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 2 จุดนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนุชขออนุญาตเปิดนิดนึง เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ ไม่มีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะ รอยซิลิโคนมีให้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หัวนงหัวน็อตอยู่สภาพเดิม รอยซิลิโคนตรงนี้นะคะ หรือว่ารอยเมคอาร์คเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะ พี่ๆขาคันนี้ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์ครอยซิลิโคนด้านล่างเห็นได้ชัดสวยเดิมแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ Altis 2คันนี้นะคะ วันนี้พามาอัปเดตสต็อกที่มีอยู่บ้างนะคะ บอกเลยว่า 2 คันนี้รถจากหน้าป้ายไปถึง 50,000 บาท และที่สำคัญนะคะ2คันนี้ได้รับประกันเครื่องเกียร์ด้วย 2 ปีเลยนะคะ สวยๆ นี่นะคะ ตัวโครงสร้างสวยเดิมแบบนี้มือเปิดอยู่สภาพสมบูรณ์ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยนะคะพี่ และภายในก็สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะกว้างๆสวยๆนะคะ ซอกประตูหัวน็อตรอยเมคองเมคอาร์คนะคะ หรือว่าสติกเกอร์ ติดตั้งมีมาให้เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สวยๆต่างๆ นี่นะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ สภาพตัวรถไม่มีช้ำสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลยรอยสันเหลี่ยมคมๆสีเดิมโรงงานรอบคัน กระจกมองข้างเป็นระบบปรับไฟฟ้ากระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ รับรองได้ไปคัน2คันนี้นะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ วันนี้มาจัดโปรให้เลย 2 คันแบบนี้นะคะ วันนี้พาน้องแฝดมา รับชมกันแน่นอนเลยว่านุชนะคะ มีของแถมให้แน่นอน ใครซื้อ 2 คันนี้ไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เอาไปเลยประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนะคะ แล้วก็ประกันฉุกเฉินอีก 1 ปีเลยนะคะ แล้วก็ส่วนลดไปคันละ 50,000 บาทเลยกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน สนใจคันไหนทะเบียนไหนนะคะ รายละเอียดตัวรถเป็นเหมือนกันหมดเลย แต่ชอบแค่ทะเบียนไหนนะคะ หรือว่าสภาพคันไหน อยากมาดูรถจริงสามารถแวะมาดูได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ